3 คู่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับวันนี้เองเนี่ยโปรแกรมฟุตบอลนะครับอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับแต่ก็มีทีมชาติเตะอีกเนาะก็ดูรวมๆแล้ววันนี้เองเนี่ยนะครับคัดสรรให้หน้าช่อง TikTok เนี่ยแล้วก็ในแอปแดงนะครับ3คู่ด้วยกันนะครับเนี่ยอาจจะไม่ได้เจาะลึกให้มากนะครับแต่กระแสเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าไปพอสมควรเหมือนกันนะครับคู่แรกเองเนี่ยแบรดฟอร์ดนะครับเจอนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับคู่นี้ผมลองนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผมมองว่านิวพอร์ตเคาน์ตี้เองมีโอกาสบุกมาจะไม่แพ้เกิน2ประตูเนี่ยสูงมากครับแบรดฟอร์ดช่วงหลังเองเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าการเล่นในบ้านของพวกเขาเองเนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่สูงก็จริงครับแต่ช่วงนี้ในการปิดสกอร์ของแบรดฟอร์ดเองเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเลยครับนะกระแสวันนี้เองเนี่ยเปิดมาเนี่ยก็แอบเบาๆด้วยครับปกติเองเนี่ยแบรดฟอร์ดจะเปิดมาแรงกว่านี้นะครับมาเจอนิวพอร์ตที่ช่วงนี้เองเนี่ยกำลังมั่นใจเลยทีเดียวนะครับผมมองว่าวันนี้เองเนี่ยกระแสแบบนี้แนะนำเลยว่าแบรดฟอร์ดมีโอกาสชนะครับแต่คิดว่าไม่ขาดเกิน2ประตูสูงมากๆครับลองนิวพอร์ตเคาน์ตี้ได้เลยครับส่วนคู่ต่อมาเองเนี่ยนะครับเราไปที่บราซิล ซีรี่บีได้เลยครับโกยาร์กับซานโตสนะครับคู่นี้เองเนี่ยถ้าถามว่าในเรื่องกระแสหรือว่าเตอร์วันนี้เองเนี่ยผมมองว่าซานโตสเองแอบเปิดมาเบานะครับซานโตสช่วงหลังเองเนี่ยเกมเยือนส่วนมากหนักเสมอแล้วก็ชนะเป็นหลักก็จริงครับแต่มองดูแล้วโกยาร์วันนี้ครับความพร้อมและฟอร์มการเล่นถือว่าในบ้านเนี่ยเอาเรื่องพอสมควรเหมือนกันครับคู่นี้แนะนำครับเชียร์เจ้าบ้านอย่างโกยาร์นะครับในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่นอนและคู่สุดท้ายเองเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างสปอร์ตคลับริเซเฟ่นะครับวันนี้เจออย่างซีเอราคู่นี้ผมลองซีล่าครับผมมองว่าซีล่าวันนี้บุกมาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเหมือนกันเนาะเรทเองเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ3คู่เน้นๆหนักๆเทหน้าตักค่ำคืนนี้นะครับอาจจะไม่มีข้อเจาะลึกให้มากครับแต่เรื่องเรทและก็สายที่ผมคัดมาให้เองเนี่ยสวยจัดๆกันไปเลยครับก็ให้มองตัวแรกเองเนี่ยนะครับอย่างด้านรองนะครับนิวพอร์ตเคาน์ตี้จะไม่แพ้ขาดถึง2ประตูครับและตัวที่2เองเนี่ยลองนะครับอย่างเจ้าบ้านโกยาร์และคู่ที่3เองเนี่ยผมให้ลองซีเอราได้เลยครับใครชอบเนี่ยก็ตามกันมาได้เลยครับก่อนที่จะจากลากันไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทาง ใน TikTok แล้วก็ในแอปแดงนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กดหัวใจนะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ